สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด เอาแล้วงานนี้ทวิตเตอร์เดือด แฮชแท็กแบนการบินไทย หลังดึงท็อปดารณีนุชร่วมกิจกรรม จากพลิกวิกฤตกลายเป็นหายนะซะงั้น โดยโลกโซเชียลได้วิจารณ์การบินไทย หลังจากที่ดึงท็อปดารณีนุชร่วมงานกิจกรรมโปรโมทสายการบิน หลังเพื่อนดาราอดีตกปปส.ถูกกระแสตีกลับ โดยเมื่อวันที่ 18 กันยายน ปี 2563 ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่า ผู้ใช้งานโซเชียลมีเดียจำนวนหนึ่ง ได้เขียนข้อความวิพากษ์วิจารณ์การบินไทย หลังจากที่ท็อปดารณีนุชนักแสดงหญิงได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรม ขณะตนเองกำลังทำงานร่วมกับสายการบินไทย หนึ่งในประเด็นที่ผู้ใช้งานส่วนใหญ่ตั้งคำถามก็คือ ความเหมาะสมในการเลือกท็อปดารณีนุชมาร่วมทำงานในครั้งนี้ แม้ว่าที่ก่อนหน้านี้จะเกิดกระแสต่อต้านดารานักแสดงหลายคน ที่เคยมีส่วนร่วมในการชุมนุมของกปปส.เมื่อปี 2557 เช่น เหมียวปวันรัตน์และมาออนภาเป็นต้น โดยมีผู้ใช้งานทวิตเตอร์รายหนึ่งได้แสดงความเห็นว่าการคัดเลือกบุคคลเข้ามาทำงานนั้นแสดงให้เห็นถึงศักยภาพขององค์กรว่าเป็นอย่างไร ขณะที่ชาวเน็ตบางกลุ่มถึงขั้นประกาศแบนการบินไทยโดยได้ระบุว่าการนำท็อปดารณีนุชมาร่วมงานกับองค์กรแสดงให้เห็นว่าทางสายการบิน ไม่ได้สนใจกับกระแสของสังคมในช่วงที่ผ่านมา ถ้าหาคนที่มีความสามารถมาร่วมงานได้แค่นี้ มันก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของจุดๆๆว่า มีอยู่แค่ไหน ภาพลักษณ์เป็นสิ่งสำคัญขององค์กร เอาคนที่ไร้มนุษยธรรม มาร่วมงานเท่ากับจุดๆๆไม่สนใจภาพลักษณ์ขององค์กร แฮชแท็กการบินไทย ถึงวันนี้ยังเลือกท็อปดารณีนุชมาเป็น PR การบินไทย บ่งบอกว่าการบินไทยไม่สนใจ ไม่แคร์ใดๆ เราต้องแบนและไม่สนับสนุนการบินไทยทุกเรื่อง ทุกอย่าง ทุกกรณี โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 17 สิงหาคม ปี 2563 ศาลล้มละลายกลางได้มีคำสั่งฟื้นฟูกิจการบริษัทการบินไทย จำกัดมหาชนหลังถูกศาลสั่งล้มละลาย โดยเปิดโอกาสให้เจ้าหนี้ได้หารือถึงข้อตกลงการชำระหนี้ในช่วงที่ธุรกิจสายการบินยังได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด -19 การบินไทยได้ปรับตัวโดยเปิดร้านอาหารภาคพื้นดิน บริการเสิร์ฟเมนูที่มีรสชาติและหน้าตาเหมือนกับเมนูที่เสิร์ฟบนเครื่องบิน ซึ่งเปิดเป็นร้านอาหารครัวการบินไทย อยู่ที่สำนักงานใหญ่ของการบินไทย นอกจากนี้ก็มีอีกหนึ่งเมนูที่เป็นที่กล่าวถึงอย่างมากก็คือปาท่องโก๋ เป็นเมนูที่ถือเป็นที่นิยมอย่างมาก สังเกตจากการต่อแถวรอคิวที่ค่อนข้างจะยาวในแต่ละวัน โดยจัดจำหน่ายอยู่บริเวณหน้าอาคารสำนักงานใหญ่ของการบินไทย โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ที่มันเจ๊งก็เพราะสมองไม่มีแบบนี้ไง เจ๊งยาวๆเถอะ แบนแน่นอนเปลี่ยนจากการบินไทยเป็นการบินตายสโลแกน เกียรติคุณเท่าฟ้า เจ๊งแน่นอน 1,000% เจ๊งไปก็ดี แต่มาเอาภาษีประชาชนไปอุ้มน่ะสิ น่าเบื่อตรงนี้แหละ ในประเทศไทยนี้ไม่มีคนอื่นแล้วหรือไง ถึงเอานางกปปส.นกหวีดมา มันยังเจ๊งไม่พออีกหรือ การบินไทย คงไม่ได้ลูกค้าฝ่ายประชาธิปไตยน่าจะวางตัวเป็นกลางนะ ระวังเครื่องบินตกนะ เอาคนอุบาทจันไรเข้าทำงาน เจ๊งแน่นอนว่ะ มันสมควรแล้วที่เจ๊งเรื่องแค่นี้ยังไร้วิสัยทัศน์ ดาราคนอื่นก็มีตั้งเยอะแยะ ก็มันเคยเป็นพวกเดียวกัน ไม่งั้นพวกมันไม่ต้อนรับขบวนกปปส.เป็นอย่างดีหรอก อ้าว ก็มันกลุ่มนกหวีดด้วยกันยังไงล่ะ นี่แหละ ดาราประชาธิปไตย เพชรกรุณพลโดนปลดจากงานเพราะมาชุมนุม แต่ขอสู้เคียงข้างนักศึกษา ยืนยันว่าไม่ได้ทำอะไรผิด โดยเมื่อวันที่ 19 กันยายน ปี 2563 เมื่อเวลา 19:30 น.คุณเพชรกรุณพลเทียนสุวรรณนักแสดงชื่อดังได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าว หลังเดินทางมาร่วมกิจกรรมธรรมศาสตร์และการชุมนุมที่สนามหลวงได้ระบุว่า วันนี้ตนมาให้กำลังใจมาร่วมแสดงจุดยืนแสดงพลังให้คนอื่นเห็น การมาที่นี่ไม่อันตราย เราไม่ได้ไปยึดอะไรเหมือนม็อบอื่นๆ เรามาเพื่อช่วยตะโกนมาดังๆว่าเราไม่ใช่เสียงส่วนเล็ก ถ้าเสียงที่เรามาวันนี้ถึงผู้ใหญ่ การเปลี่ยนแปลงอาจเกิด เราอยากให้คนใหม่ๆเข้ามาบริหารบ้านเมือง แทนคนเก่าๆที่ไม่ฟังอะไรเลย ผู้ชุมนุมที่มาในวันนี้ตอนแรกตนคำนวณไว้ว่าสัก 3-4 หมื่นคน แต่ตอนนี้ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์เพราะคนมามากกว่าที่ตนคิดเยอะมาก ซึ่งตนคาดว่าหากดึกน่าจะเยอะกว่านี้ วันนี้ทุกๆคนคือประชาชนทุกๆคนมีหนึ่งสิทธิหนึ่งเสียง เราไม่ต้องการพลิกฟ้าพลิกแผ่นดิน แต่คนหนึ่งคนต้องมีหนึ่งสิทธิหนึ่งเสียงเท่ากัน ไม่ว่ารวยหรือจนล่าสุด ตนเพิ่งโดนปลดออกจากงานหลังเขารู้ว่าเราจะมาร่วมเคลื่อนไหว ซึ่งตนก็เข้าใจก็ไม่เป็นไร ตนเชื่อว่าสิ่งที่ทำไม่ผิด ไม่ได้ก้าวล่วงไม่ได้ทำร้ายใคร และไม่ได้มีความรุนแรง สุดท้ายอยากฝากถึงน้องๆทุกคนที่มาในวันนี้ให้รักษาสุขภาพด้วย เพราะฝนตกมาต่อเนื่อง กลัวว่าน้องๆจะเป็นหวัด เราต้องต่อสู้กันอีกหลายเวที วันนี้ตนช่วยเท่าที่ช่วยได้ และพี่บอกไว้เลยว่าน้องๆจะไม่เดียวดาย โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น พวกสลิ่มควรรู้นะที่ประชาชนออกมาชุมนุมเรียกร้องสิทธิ์เป็นเพราะเหลืออดแล้ว ประเทศชาติจะล่มจมเพราะโดนปลิงดูดกิน ยังหลับหูหลับตาอยู่ในกะลาอยู่ได้ มองความเป็นจริงกันบ้างอย่ายึดติด อย่าไปทำงานให้สลิ่มเลยค่ะ ปล่อยมันเดี๋ยวพวกมันก็ล้มละลาย เวรกรรมของมันไงคะ ออกมาน่ะดีแล้ว เดี๋ยวก็ซวยตามมัน อย่าไปสนใจกับไอ้พวกที่ตกสำรวจ เพราะถ้าบ้านเมืองเจริญสงบสุข เข้าสู่สภาวะปกติ ก็ถือเสียว่าเราทำบุญทำทานให้กับพวกคนเหล่านั้น รักกันนะคะ ถึงแม้คนเหล่านั้นจะไม่อยากเจริญรุ่งเรืองก็ตาม ที่เขามาร่วมทำให้พวกสลิ่มซึ่งระดับเจ้าของงานบันเทิงหลายบริษัทไม่จ้าง ซึ่งก็รู้ๆอยู่แล้วนะ สื่อบันเทิงไทยสลิ่ม 98% ใครที่เป็นดาราประชาธิปไตย เราต้องไปสนับสนุนธุรกิจส่วนตัวของเขานะ รู้สึกพี่ทรายก็มีร้านอาหาร พี่เพชรก็มีร้านอาหาร ไปสืบดูชื่อร้านอะไรหรือธุรกิจอื่นของพวกเขา เราก็ไปสนับสนุนจุดนั้นของพวกเขากันได้ แล้วธุรกิจสลิ่ม ที่ร่วมรายการช่องบันเทิงของพวกมันไม่ควรสนับสนุนเลย เรานี่เลิกดูทีวีไทยไปนานแล้ว ไม่ต้องห่วงครับ คาดว่าจบงานนี้ประชาชนจะสนับสนุนงานของพวกท่านอย่างแน่นอนครับ เราเชื่อว่าจะมีคนจะสนับสนุนในช่องทางอื่นเช่นกัน อย่างน้อยเราก็คนนึงค่ะ ชื่นชมครับ ที่เลือกความถูกต้องและเท่าเทียม สักวันหนึ่งความดีนี้จะส่งผลเอง ความคิดดาราฝั่งประชาธิปไตยช่างแตกต่าง จากฝั่งสลิ่มลิบลับ คุณทำไปเถอะครับ อันไหนจริง อันไหนไม่จริง คุณรู้อยู่ เหมือนผมหรือประชาชนทุกคน ขอบคุณที่เสียสละเพื่อคนไทย ส่วนมาก คุณทำถูกแล้ว สู้ๆต่อไปค่ะ สังเกตไหมว่าเวลาดาราประชาธิปไตยเวลาออกสื่อเขาจะพูดจาสุภาพ ต่างจากดาราสลิ่มหมาหลายตัวมาก ฟังแล้วไปคนละทิศคนละทาง พวกสลิ่มก็ดีแต่ใช้อารมณ์ เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆค่ะ ใจคุณหล่อมากๆค่ะ งานนี้รัฐบาลบิ๊กตู่ได้ฟังมีจุกแน่ อดีตนักร้องกปปส.กลับใจ ร่วมม็อบสนามหลวง รับเคยเป็นส่วนหนึ่งทำให้สังคมไม่ยุติธรรม โดยเมื่อวันที่ 10 กันยายน ปี 2563 ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่า คุณสุกัญญามิเกล อดีตนักร้องดังได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว หลังเข้าร่วมชุมนุม 19 กันยา ทวงอำนาจคืนราษฎรที่สนามหลวง โดยได้มีการระบุข้อความว่า หากหลายขวบปีที่ผ่านมา มันได้พิสูจน์แล้วว่าเราคือส่วนหนึ่งที่ทำให้มีความไม่ยุติธรรมในสังคม หากหลายขวบปีที่ผ่านมา ได้พิสูจน์แล้วว่าเราโต้แย้งอะไรไม่ได้ หากหลายขวบปีที่ผ่านมา เราถูกยึดโยงไว้ด้วยคำว่าฝ่าย เราขอเดินตามที่เราเห็นว่าควรจะทำตามครรลองของคำว่าประชาชน ที่มีสิทธิเพียงแค่หนึ่งเสียงที่ไม่ต้องการเห็นการรัฐประหารอีกแล้ว เราไม่ขอเอาความเป็นเรา ให้ใครเอาไปเป็นพันธนาการเป็นฝ่ายของใคร เพราะชีวิตเป็นของเรา ความคิดเป็นของเรา หัวใจเป็นของเรา เสียงเล็กๆเพียงแค่หนึ่งเสียงมันคงไม่ได้ยิ่งใหญ่สำหรับประเทศนี้กระมัง แต่สำคัญมากสำหรับชีวิตของเราที่เป็นแค่คนตัวเล็กๆที่ทำมาหากินในสังคมเบี้ยวๆนี้เท่านั้น ใครจะเอาไปคิดอย่างไร จะเอาไปด่าอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นคนเคยรักและคนที่ไม่รัก นั่นมันเป็นสิทธิ์ของแต่ละท่านเช่นกัน เราขออนุญาตร้องขอ หากใครไม่ชื่นชม หากใครไม่เข้าใจ ลบเราออกจากความเป็นเพื่อน เป็นพี่เป็นน้องได้เลยครับ เคารพกัน โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ต้องขอชมเชยมากๆในสิ่งที่พูดออกมาครับ นี่แหละคน ถ้ามีสำนึกและความเป็นคนย่อมรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด อะไรที่เคยพลาดไป ก็แค่ขอโทษ คนไทยนะมีน้ำใจกันอยู่แล้ว คุณใช้ได้เลย คุณสุกัญญามิเกลดีกว่าไอ้พวกดาราโหนเจ้า มาเฟียการบันเทิงทั้งหลาย ที่เอาแต่ความคิดที่เห็นแก่ตัวเป็นหลัก ไม่เคยนึกคิดถึงชาวบ้านและประชาชน ที่ถูกเอารัดเอาเปรียบเลย ดีค่ะ คิดใหม่ทำใหม่ไม่สายเลยนะคะ สู้ๆ ข้อดีของประยุทธ์ทำให้สลิ่มหายโง่ เคยหนุนลุงมาไล่ปูแต่ลุงมาแล้วไม่ไปตามสัญญา เหมือนหนีเสือปะจระเข้ หลายคนผิดหวังสำนึกบาป ยังไม่สายไปค่ะ ขอชมที่ยังคิดได้ อยากให้สลิ่มที่หลงทางอยู่ คิดได้แบบนี้เยอะๆ ประเทศของเราจะได้ก้าวต่อไปข้างหน้า เพื่อลูกหลานของเราในอนาคตค่ะ ถ้าคิดได้ก็ไม่มีใครไม่ให้อภัยครับ แล้วมาช่วยกันปรับปรุงเปลี่ยนแปลงประเทศให้ดีขึ้น เพื่อประชาธิปไตยโดยรวม ใช่ค่ะ ตอนนั้นเชียร์กปปส.เหมือนกัน ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ รู้สึกผิดที่ทำให้ประเทศเจอวิบากกรรมเช่นนี้ ชื่นชมครับ เกิดมาชาติหนึ่งอะไรถูกอะไรผิด อะไรใช่ไม่ใช่ รับรู้ด้วยตัวเราเอง คนเรามีผิดมีถูก แก้ไขกันได้ครับ ขอชื่นชมครับ เป็นคนที่กล้ายอมรับในสิ่งที่เคยทำ อันไหนผิดอันไหนถูก ยังรู้ที่จะแก้ไขกับตัว แต่ยังมีดาราอีกหลายตัว ที่มันยังหดหัวอยู่ไม่กล้าโผล่หัวออกมายอมรับ ในสิ่งที่ตัวเองเคยทำ ในเมื่อเห็นทางสว่างก็กลับมาทางนี้ มาร่วมกันต่อสู้ไปด้วยกันนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด และมติชนสุดสัปดาห์ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม